สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาเที่ยวที่สวนสตรอเบอรี่ ไร่ภูมิลินทร์ สวยไหมคะ นี่ลิซ่ามาดูชิงช้านี่เรียกพี่ซันมาด้วย เรียกพี่ซันมานี่ก่อน เอาละครับพี่ซันระวังร่วงนะครับ ลิซ่านั่งได้ไหมอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันกระเด็นมาถูกเดี๋ยวพี่ซันเหยียบพี่ซันจะเข้าไปลูกมานี่เร็วพี่ซัน ไม่เอาไม่เข้าไป ลิซ่าเป็นไงคะชอบไหม
ชอบค่ะ
อากาศเย็นๆนะวันนี้โอ้ดอกไม้ก็สวยดีนะครับเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นวิวเขาหน่อ เอาแกว่งเลยโอเค ไป ทำไมอ่ะ
พี่ซันแกว่งแล้วโดนหนู
นั่นพี่ซันโดนน้องจนได้เห็นไหม อ่ะโอเคเราจบคลิปที่ดอกไม้แล้วกันเนาะ